ตาที่สามเนี่ยก็คือเป็นศูนย์รวมพลังงานใช่ไหมที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยคือจักระที่หกนะคะ จักระตาที่สาม เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานในรูปแบบที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้อะมีเยอะมากนะคะ เราอะมองเห็นตาเนื้อเนี่ยนิดเดียวเอง แค่ประมาณสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ส่วนที่เรามองไม่เห็นน่ะมีเยอะมากๆเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ทำไมอ่ะเราถึงมองไม่เห็นสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าเซนส์ของเราที่เป็นประสาทสัมผัสทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ทุกคนเขาโดนปิด ปิดมาตั้งแต่ที่เกิดการกระบวนการแทรกแซงในเรื่องของการเจริญเติบโตของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ อันนี้ครูพูดเนี่ยในมุมของครูนะคะ ทุกคนอาจจะฟังเป็นเรื่องเล่าจากครูก็ได้นะ โลกมิติสามที่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นโลก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นแผนสอง เป็นแผนสำรองของ Soul Plan ของ Planet Earth จริงๆนะคะ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ย โลกใบนี้เป็นโลกที่มิติสูง สูงแบบห้าขึ้นไปนะคะ แต่บังเอิญในช่วงเวลาที่โลกกำลังเจริญเติบโตขึ้นนะคะ มันเกิดกระบวนการการแทรกแซงนะคะ บางอย่างที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคืออะไรนะคะ ครูก็ไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ การแทรกแซงนั้นน่ะทำให้โลกนี้กลายเป็นโลกที่ถูกปิด ดี เอ็น เอ ของโลก โลกใบนี้มีจักระ โลกใบนี้มีศูนย์พลังงาน โลกใบนี้มี มี conscious เหมือนกับมนุษย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ถูกอะไรคะ ปิด ปิด ดี เอ็น เอ ตัวเราอะมีสองตัวตน มี body ใช่ไหม เป็น physical body นะคะ อีกตัวตนหนึ่งรวมๆเลยนะ รวมพลังงานที่แบบแตกย่อยยิบย่อยนู่นนี่นั่น เป็นแบบอะไรอะ เป็น physical body เป็น etheric เป็น mental เป็นทุกๆอย่างเลย แต่ครูอะจะรวมกันให้แค่สองตัวตน คือร่างกายที่เป็นเนื้อหนังกับจิตวิญญาณนะคะ แล้วตอนที่ถูกแทรกแซงเกิดกระบวนการแทรกแซง ตอนที่โลกใบนี้ และรวมถึง conscious ต่างๆ หรือว่าดวงจิตต่างๆที่อยู่บนโลกใช่ไหม ถูกแทรกแซง ร่างกายที่เป็น spirit อะ ที่เป็น spiritual อะค่ะ ถูกปิดนะคะ ตอนนั้นน่ะ ตาที่สามของเราหรือว่าตาทางฝ่ายวิญญาณอะเนาะ ตาที่เป็นตาฝ่ายวิญญาณน่ะ ก็โดนปิด เพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ทุกวันนี้เลยกลายเป็นมนุษย์ที่มองเห็นเฉพาะอะไรคะ พลังงานที่เป็น physical พลังงานที่เป็นกายเนื้อนะคะ กายเนื้อหนังเงี้ย แบบจับต้องได้มองเห็นอะไรเงี้ยนะคะ ด้วยตาเนื้อนะคะ ก็จะเห็นเฉพาะมิติสามด้วยกัน แต่จริงๆแล้วมนุษย์อ่ะไม่ได้ถูกสร้างมาให้มีแค่มิติสาม จะมีมิติที่สูงขึ้นก็คือร่างกายที่เขาเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณนะคะ เหมือนกับกายทิพย์กายแสงนั่นแหละนะคะ เหมือนกันเลยนะ และกายนั้นน่ะสามารถคอนเน็กกับพลังงานต่างมิติได้ แต่สิ่งนั้นน่ะมันคืออดีตไปแล้วอะทุกคน ยกตัวอย่างเช่น พลังงานอะไร source energy พลังงานมิติห้าขึ้นไป คอนเน็กไม่ได้เลยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้จิตเดินทางเป็น mind traveling เราจะใช้แบบการสื่อสารนะคะ ด้วยจิต สื่อสารกับอะไรบ้างอะ สื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดนะคะ สื่อสารได้หมดเลย สายลมแสงแดด ทะเล แม่น้ำ ภูเขาป่าไม้นะคะ ได้ทุกอย่างเลย แล้วเราสามารถที่จะเห็นพลังงานของจิตวิญญาณแต่ละชนิดนะคะ ชัดเจนเหมือนกับที่เราเห็นมิติสามแบบนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ตัดตรงนั้นออกไปก่อน แล้วเราก็เลยมาอยู่ตรงนี้ถูกไหม โลกที่ถูก control นะคะ ให้เหลือแต่อะไร กายหยาบ กายละเอียดหายไปแล้วนะคะ กายละเอียด connect ไม่ได้ นั่นคือหมายความว่าอะไรคะ เราถูกตัดท่อสัญ เอ่อ ท่อส่งสัญญาณอะเนาะ เหมือนเสาสัญญาณของเราอะมันล้มอะ ล้มพัง กลายเป็นว่าไม่มี Wi-Fi ใช้นะคะทุกคน ทุกวันนี้กว่าที่พวกเราจะเข้าใจว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย ฉันมี Wi-Fi นะ ฉันมีเสาสัญญาณในตัวเอง ฉันมีคลื่น มีเสาสัญญาณในการรับคลื่น เป็นเสาส่วนตัวเลย อยู่ที่ตัวเราเองเลยนะคะ กว่าที่เราจะรู้ ตอนนี้เรารู้ละ เราตื่นละ เราเข้าใจแล้วว่า โอ้ จริงๆแล้วฉันมีร่างกายอีกร่างหนึ่งนะ ร่างของจิตวิญญาณนะคะ และเราก็รู้ด้วยว่าร่างนั้นน่ะมีเหมือนร่างนี้หมดเลยนะคะ แต่เป็นสายพลังงาน เป็นเรื่องของพลังงาน คืออะไรคะ ร่างนั้นก็มีตา มีจมูก มีปาก มีหู มีประสาทสัมผัสทั้งห้าเหมือนกัน แต่เป็นประสาทสัมผัสทั้งห้าทางอะไรคะ จิตวิญญาณ เราเรียกสิ่งนั้นรวมๆกันว่าอะไรคะ ตาที่สาม คือศูนย์พลังงานที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะ คือตาที่สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือที่มาของคำว่าตาที่สามนะคะ เราเรียกรวมๆกันว่าคือการมองเห็น ทางด้านอะไรคะ ด้านจิตวิญญาณ ตอนที่นะคะ เราเนี่ย ยังไม่ค่อยเก็ต ยังไม่ค่อยเข้าใจ ยังอยู่ในยุคของอะไร Dark Night เราจะกลัวการเปิดถูกไหม เราจะถูกโปรแกรมหรือว่าเราจะถูกสั่งสมมาว่าอย่าไปเปิด มันไม่ได้นะ มันสำหรับผู้วิเศษ หรือว่ามันสำหรับคนที่แบบจะต้องเยอะๆ ต้องเคร่ง ต้องนู่นต้องนี่ เปิดไปแล้วเดี๋ยวจะเจอกับนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมาย เราก็เลยอะไรคะ ปิดสนิทเลย แต่วันนี้โหดีใจมากเลย ดีใจมากเลยที่เป็นคนที่แบบมีความรู้สึก เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนตาสามเปิด จากการที่อะไรคะ เรียนรู้ในการเปิดตาที่สาม โดยเทคนิคหลายเทคนิคมาก เอาเท่าที่ครูจำได้ตอนนี้นะทุกคน ตาสามนี่เปิดดีมากเลย จากการฝึกในการวาดภาพพลังงาน อันนี้เป็นเทคนิคที่หนึ่งแล้วนะ เทคนิคต่อไปนะคะ ก็คือการเปิดจักระนะคะ เปิดกุณชาลินี เปิดการ channeling นะคะ เปิดอะไรอีกอะ Connect to your higher self Connect to Akashic Records Guided Meditation การทำสมาธิแบบใช้จินตนาการ มีเสียงนำไกด์นะคะ เข้าสู่โลกภายในของตัวเองโดยการใช้จินตนาการ เทคนิคเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้คุณน่ะเปิดตาที่สามทั้งนั้นเลยนะคะ คุณจะเริ่มเห็น คุณจะเริ่มเข้าใจ คุณจะเริ่มมองเห็นและสัมผัสในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณไม่รู้แต่คุณจะรู้ นี่คือตาที่สามทั้งนั้นเลยนะคะ